อืม อืม พอแล้วครับอันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เป็นหมูเลยจ้า
หมูใหม่เด้อนี่อ่อนห้อยกิ่มอยู่
นี่ ดอกหน่อย
ค่อยๆก็ได้ค่อยๆก็ได้
บ่ ดอกหน่อยแต่ว่าหวานหอมนะบ่เนาะ
เนียนครับ
อุ้ย อะไรบ่
เก็บออกเก็บออกเก็บออกทันทีดี
แต่ก็จับดีแฮะ
เปลี่ยนหม้อมาเห็นหลังเพิ่น โอ้ย
นั่น
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวกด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 
นี่ โอ้
โอ
ยบ่าวขอโทษขอโทษ
้ ละนง
เดี๋ยวจะเปรี้ยวไม่กันเลยดอก เบิดดอกเฮ็ดเฮา
งามเลยครับ
โอ้ยเฮ็ดไข่เฮ็ดบัวเมื่อวานนี่มานขนาดนั้นวะเนาะ
งามเลยครับ อู้ขา โอ้ย
งามเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
แล้วก็วันนี้ก็พอกันเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ามาเมื่อไรก็ลงมือลงเวียนนะ
สี่
วันนี้วันจันทร์ก็พาพี่น้อง เขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเรายังอยู่ที่บ้านกูจานเด้อจ้าอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสเนาะ
แม่น
ก็เป็นหลุมเป็นตาเมืองเนาะว่าเหมือนเฮาสิได้ ได้กินในงานเทศบวกคือหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยมันเนาะจ้ะ
แม่น
แต่ว่าก่อนเฮาสิเข้าป่าวันสนงกะ มี เคล็ดลับมาบอกพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่น้องสอบถามมาหลายแต่ว่าบ้านสนองเขาป่าทุกมื้อหน้าคือบ่เหลวบ่ดำเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อันนี้เด้อจ้ะ นี่เคล็ดลับแต่เวลาของเฮาเนาะ
ครับ
จุฬาเซรั่มของเฮาเด้อจ้ะพี่น้องเฮา อย่างหน้าขาวหน้าใสคือว่าสนองกะ ต้องใส่เนาะบ่านะ
แม่นครับ
ใส่ ตอนเช้าก่อนก่อนออกจากบ้านเนาะก่อนแต่งหน้าแล้วก็ตอนแลงก่อนนอนเนาะจ้ะถ้าฟังละหยดเนาะเฮาก็ลูบๆให้ทั่วหน้าเนาะจ้ะ
แม่นครับ ครับ
ใส่เป็นประจำนี่คือเห็นผลแน่นอนจ้ะนะเขาสิค่อยๆขาวใสขึ้นเรื่อยๆนะบ่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าได้ขาวแล้วเพิ่นก็สิขาวคงทนขาวยืนยาวเด้อจ้ะสิบ่เหลวบ่ดำเนาะบ่าเนาะ
ครับ
ถึกแดดถึกลมกะยังขาวยังใสคือว่าลักษณะนี่ล่ะจ้ะ
แม่นครับ
นี่จ้ะพี่น้องเฮาสนใจกะ พิมพ์เข้ามาสนใจใจคลิปเนาะเดี๋ยวเวลาก็สนองสิเข้าไปตอบเด้อจ้ะ
แม่น ครับ
นี่ล่ะจ้ะเคล็ดลับความงามของบาลานสนองเนาะ
ครับ
เป็นหยังหนาคือขาวคือใสตลอดเนาะจ้ะเวลาเฮา ถึกแดดถึกลมกันยังขาวอยู่นะ
แม่นครับ
พี่น้องสนใจกับพิมพ์เข้ามาสนใจได้จ้าเดี๋ยววันสนนสิเข้าไปตอบเนาะเอา
ครับ
<laughs> เอาความงานมาฝากพี่ฝากน้องแล้วก็ไปเข้าป่ากันนะบัดเนาะ
แม่นครับ
ไปตามล่าหาเห็ดปวกกันจ้า
ครับไปกันเลยครับ
ดอกแรกของเราเป็นเห็ดไข่อยู่ขาวรถคือเก่านะบัดเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานนี้เขาได้เป็นตาแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายเด้อจ้ะ
ไข่เขาได้หลายนะครับเมื่อวาน
แม่นจ้ะมีดอกนึง
จุ่มงามเลยครับ
โอ้ยเห็ดไข่เห็ดบัวเมื่อวานนี่มานขนาดนั้นมาเนาะ
นี่
อ่ากระตาของห้องบ่คันได้ห้องเด้อจ้ะเดี๋ยวเข้าป่าก่อนเนาะ
เห็นครับ
อ่ามันมานเต็มตาเต็มตาเด้อเห็ดปวกเห็ดไข่จุ่มใหญ่ๆงามๆยังเข้ามาในป่าต้องได้เปิดแฟลชอยู่เด้อจ้ะ
ปลาเป็นต้นไม้เป็นคุ้มไว้ครับ
นี่จ้ะโอ้ วันนี้ฝนมาตกใส่เนาะ
เห็ดไข่ งามเห็นครับ
โอ้ย
จุ่มงามเลย
พี่พี่พี่ว่าพี่พี่พี่
นะ อีกสามดอกครับ
สามไม่สี่บุ่นนั่นนวลนั่นนวล
งามเลย โอ้
นั่น
ย
นั่น
แม่เดี๋ยวกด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 
นี่ โอ้
โอ
ยบ่าวขอโทษขอโทษ
้ ตาหนง
เดี๋ยวจะไปเอาไม้กันเลยดอก เบิดดอกเฮ็ดเฮา โอ้เห็ดไข่งามเลย
โอ้
อ๋อ
ดอกนี้ครับมันขึ้นล่าครับเอาบ่ได้
เห็นล่าเนาะบ่าวเนาะโอ้
เอาปล่อยเพิ่นไปเสีย
แม่โอ้ตรงนี้หลายดอกเยอะนี่ออกมา
ดอกใหญ่เป็นครึ่งครับ
แม่นตรงนี้จูมมันเนาะ
โอ้ยงามแฮงครับ
โอ้ยแต่ก็แต่ก็จับดีแฮะ
เตียนบ่มาเห็นหลังเพิ่น แต่เตียนก็อยากเฮ็ดไข่กัน อืมโตแล้วครับ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เนาะ
นี่
เพราะว่าเพิ่นเริ่มงะแล้วจ้ะ
ตัวใด บานขาเพิ่นเกิดสิรวมๆเนาะ เขาก็สิบ่ได้ขายาวครับ
เฮ็ดนี่ เฮ็ดปอนน้ำแกงเนาะเฮ็ดปวกจิกเฮ็ดปวกขะดอนี่เพิ่นเอิ้นหลายชื่อเนาะ
แม่ครับ
เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่เด้อจ้ะแต่ว่า หวานหอมเนาะว่าเนาะ
หอมแซ่บครับ
เมื่อวานนี้เราเอาไปลวกโอ้ยหอมคักจ้ะลวกไว้ส่งพี่ส่งน้องเพิ่นเนาะ
แม่ครับ
เทียมพี่
โอ้ยอุ๊ยกอ
ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าหอมแฮงจ้ะ พอดีคำเนาะใช่ไหมเนาะใหญ่หลายก็กินยากจ้ะโอ้ยหัวเพิ่นหลุดอีหยังเนาะ
แม่ครับ
เฮาก็สิแยกตะกร้าเนาะ
แม่ครับ
เฮ็ดไข่ตะกร้าหนึ่งเฮ็ดปวกตะกร้าหนึ่งเด้อจ้ะ
โอ้ดอกขายาว โอ้
อืม อืมอืม
อืมนั่นน่ะเอาไว้
ใช่
ไม่ต้องปลุกหัว
นี่นะ
เออ เห็ดปวกนี่
นี่
แตกแตกแตก
พี่น้องว่าหลายจะสอบไปนอนเนาะ
ฝนมาตกน้ำนี่
นี่
จุ่มจุ่ม ชาเขียวครับ คุณดอกนี่ครับ
อ๋อ ถึงกันแล้วเนาะ
อะไรนะ
นี่ก็ขึ้นล่าแล้วจ้ะ ดอกนี้ยังงาม เก่งเลยได้บ้าว่าน่ะออกมาหาไฟ
เดี๋ยวให้ สายตาปรับเลยก่อน
อุ้ยหักสัก จะได้ดิ
ห้องห้องโอ้โห
นี่สามจูงนะ โอ้ตา เหยียบแล้วกันนะ แดงเบิดดอกมาเนาะ
เนี่ย
ปนกับปนเบิดดอกก็เสียคือกันใช่ล่ะ
ใช่ละ เห็นเสีย
นี่
ยังเห็นมันเลย มาสิไป
อ่า อืม โอ้ย เนาะ
งามไหมครับ
ลุ้นไปเรื่อยๆเด้อจ้าว่าสิได้งัดเห็ดปวกหมู่ใหญ่ๆบ่มื้อนี้เนาะ
แม่นครับ งามเลยครับ อู้ขา <laughs> ขาใหญ่แห้งครับ งามแห้งครับ เออเก็บเห็ดก่อน
ยังดินมาแล้ว ขา บึ้มเลย
ดีครับเป็นดอกหนึ่ง เก่าขึ้นครับ โอ้ขายาวเลย
คือเนาะ ดอกจะห่อย
มันจะลงเม็ดมากแห้งนะครับ
อ๋อ อืมเอา ถ้าน้องพอหาบ่นี่เก็บก่อนมาล้านสาม
เอาหลานไปใส่
เอาได้ขี่รถหนีสิบุญ
โอ้
อืม นั่นพวกหมูใหญ่เนาะไว้เนาะ
นี่
แต่คนหมูใหญ่
โอ้ย
งามเลยเนาะ
งามครับ ตัวของฝน
มันไปทางไหนกินไหม
มาแล้ว ดอกเดียวตรงนี้ มาครับพี่ แตกเลยดอก
พี่น้องเพิ่งกินเอาขนาดน้องสักเนาะ
แม่ จุ่มครับ เหลือของเด้อครับ ตอนนี้งานไปทั้งหมด เอา
กินไข่น้อง
ไม่ปลอกไง
โอ้ย ชึบ
พี่ครับ พอแล้วครับอันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เป็นหมูเลยจ้า
หมูใหม่เด้ออ่อนห้อยกิ่มอยู่
นี่ ดอกหน่อย
ค่อยๆก็ได้ค่อยๆก็ได้
บ่ ดอกหน่อยแต่ว่าหวานหอมนะบ่เนาะ
นี่ครับ พี่พี่พี่จุ่มไปจุ่มไปเลยครับ
เวลาอะไรได้เหมือนเนาะ แต่ว่าวันนี้เสียงพี่น้องเนาะ
พี่น้องเฮา
มา
เริ่มทยอยออกไปแน่แล้วล่ะ
ลุกไปลุกลุก
ไปจุ่มไปจุ่มไปเลยครับ
ฟังเพลงให้หน่อยนะ
อืมงามเลยครับ
ไม่ได้มันจะบอกพอเนาะ
แม่น
มันคือเก่า อุ้ย
พี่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 บัน จุ่มจุ่มไปเลยครับ หัวกระสุนตัวนี้ พี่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 น้องเปิดเปิดเปิด พี่พี่ก็มี
เห็นบ่ อ่า
อืม
อู้ลมลม
อืมเฮ็ดเฮ็ด งามเลยครับนะ
อะไรบ่
อืม เก็บออกเก็บออกเก็บออกทันทีดี นี่ให้พี่น้องมาแล้ว
อุ้ยบ่าวล้าน
<laughs>
ห่วย
เอา แม่นี่ลีตัว
หายกัน ท่านว่าเฮงยานแต่เมื่อวานนี้เก็ดแล้วลาบแล้ว มาอีดี ว่าแต่พ่อเฮ็ดเรื่องนั่นบ่เนาะ
เออคนอยู่ไกลอยู่หรอก
โอ้ย
อย่าปาก ถ้าฝนถ้าฝนก็ยังอีกครับ
ถ้าลองเห็นกันคนไม่อยากถ้าลองเห็น ปลาบ่ออกเลยค่ะเนาะมิดอย่างเดียว ยามเพิ่นตีบ่เบา <laughs> ปวดนั่งอยู่ไหนพุ่น พ่อเจ้าเก๋โทรมาอยู่เนาะ
อืม โทรมาแล้วกัน
โทรมามาเลยเนาะ
มัน ขอบคุณค่าด้วยพี่
ขอบคุณค่ะบ่
อืม
ขอบแบบได้แล้วบัด ได้อีก
ใช่ละก็ยังหัวกระสุนอยู่นี่ ยังมาก็ยังเห็นอยู่
อ้าวแล้วน้องก็ว่าเห็นอยู่เดี๋ยว
นี่นี่นี่ โอ้ดอกงามๆไหมครับ ไม่ว่าเห็นดอกเดียว ออกก็จังได้ หมอละดอกไอ้ปองฝนหม้อนี่ไอ้ปองฝนขาดำครับ ดอกนี้
จะได้พาพี่พาน้องมาบ้านแล้วเด้อจ้ะ ฝนตกเรียบร้อย คันเฮาหมุนต่อไปก็สิเปียกน้ำเบานะ
เนียนครับ
เสื้อกันฝนก็เอามาอยู่หรอกจ้ะแต่ว่าคันฝนตกแล้วก็ หาเฮ็ดบ่ม่วนจ้ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งผลงานของเฮาเด้อจ้ะว่ามื้อนี้เฮาหมาน หน่อยหมานหลายปานใดนั่นจ้ะ
ครับนี่ยอดเด็ดของเราครับ
ข้างล่างเขาก็จะเป็นเห็ดไข่เนาะ
แมนครับ
ตอนแรกๆเขาเอียงตะกร้าแล้วจ้ะเพราะปีขีมันก็เอามารวมกันเนาะแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ในตะกร้าอีกใบหนึ่งอยู่ประมาณครึ่งอยู่เนาะ
แมนครับ แมนครับ
เขาก็เลือกแต่ดอกงามๆมาใส่ข้างล่างนี่เนาะเห็ดไข่เนาะข้างบนเท่านี้ก็สิเป็นเห็ดปวกเด้อจ้ะมันนี่ก็พอเป็นจุ่มเนาะ
แมนครับ
พอหมู่บ่ใหญ่จ้ะสงสัยพี่น้องเพิ่นไต่ไว้แต่เมื่อคืนนี่เนาะเพราะห้อยเพิ่นกินเพิ่นงัดหลายหลายจ้ะ
ห้อย ห้อยงัดหลายครับเสา
แม่นจ้ะพี่น้องเขาก็หลายแน่เนาะ
แมนครับ
ฝนก็ตกลงมาตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วจ้ะแต่ว่าป่าเปียกแห้งเนาะ
ครับเปียกครับ
แม่นจ้ะว่าแล้วเราก็สิได้กลับบ้านเนาะก็สิคือสิบ่รอต่อหรอกจ้ะเพราะว่าป่าเปียกแห้งแล้วเนาะเดี๋ยว
แมนครับ
เวลาเปียกฝนเราบ่คันน้ำค้านแข็งเนาะว่าเนาะ นี่เขาก็ถือว่ามันสุดยอดคือเก่าเนาะว่าเนาะ
แมนครับ
ยังได้กินได้งัดดอกจุ่มๆงามๆอยู่เด้อจ้ะ
ครับเห็ดปวกเฮากระดอกงามอยู่ครับ
อืมจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าว่าสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายเด้อจ้ะ จะบอกกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้ว่าสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยจ้า